สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีงานของลูกค้า VIP นะคะมา ตัดเนาะเป็นผ้าอะไรเป็นผ้าเช็ดหน้าว่าสันว่าเป็นผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่ แต่ว่า เอามาตัดเสื้อเนาะค่ะเอามาดัดแปลงตัดเสื้อ ชิ้นหนึ่งก็กว้างนะคะ ชิ้นหนึ่งก็กว้าง พอประมาณเนาะ ลูกค้าก็เลยบอกว่าใช้ เช็ดหน้าคงไม่หวาดไม่ไหวเนาะค่ะเพราะว่ามันชิ้นใหญ่ชิ้นกว้างเนาะ แกก็เลยเอามาให้ ตัดเสื้อใส่เล่นหรือว่าใส่มาทำงานสวมกับเสื้อสูทนะคะ ก็จะเป็นเสื้อตัวในเนาะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะค่ะเสื้อจากผ้าเช็ดหน้าก็เอามาดัดแปลงได้เนาะค่ะเพราะว่าพื้นเขากว้าง เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะค่ะ ทีนี้ก็ กว้างพอสมควรกว้างประมาณไหน ก็มาดูกันเนาะค่ะแกะออกมาดูเลย แกเข้ามาหลายชิ้นอยู่บอกว่าลายไม่เหมือนกันไม่เป็นไรเอามาต่อกันก็ได้ แล้วแต่ช่างจะจัดการให้เนาะค่ะแล้วแต่ช่างจะมีไอเดียแบบไหนเนาะค่ะ ก็จะมีหลายสีอยู่เนาะค่ะที่ท่านเอามา เป็นอธิการเนาะค่ะอธิการไม่ใช่คณบดี <laughs> พูดผิด ค่ะก็จะกว้างประมาณนี้เนาะจ้ะคณบดี ค่ะก็จะใส่เสื้อตัว ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากเนาะท่านก็เป็นคนสูงสง่านะคะ ชิ้นหน้าก็จะได้1ชิ้นก็จะพออยู่เนาะ หน้าหลังก็จะใช้2ชิ้นเนาะค่ะ แต่ว่าท่านตัวสูงก็อาจจะได้เสริมบ้างเล็กน้อยเนาะค่ะ อันนี้ก็คือ1ชิ้นเนาะค่ะของผ้าเช็ดหน้า แกบอกว่ามันกว้าง แต่ลายมันเก๋ดีก็เลยซื้อมาเนาะค่ะ ก็เลยเอามาดัดแปลงให้ตัดเสื้อให้ ค่ะก็ จะใช้อยู่ประมาณ4ชิ้นเนาะค่ะต่อเสื้อ1ตัวเพราะว่ามันต้องมีอะไรด้วยเนาะมีปก มีสาบด้วยเนาะค่ะสาบเสื้อ ก็ต้องเผื่อ ถ้าไม่พอก็เสริมๆกันไปว่าสันแกว่าเนาะ นะคะ ทั้งหมดก็4ชิ้นนะคะก็จะได้เสื้อ1ตัว เพราะว่ากะคร่าวๆแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าลูกค้าเป็นคนสูงสง่าสะอดสะองเนาะสมตำแหน่งเชียว คณบดีคณะพยาบาลนะคะ ทีนี้เราก็ เอาผ้าให้ชม จากผ้าเช็ดหน้าเป็นผืนๆเนาะค่ะเราก็ จะสามารถทำเสื้อให้มันเป็นตัวเป็นตนเนาะค่ะสามารถใส่ได้ ค่ะ ขั้นตอนและวิธีทำก็เหมือนเดิมเนาะค่ะยายเทพก็อาจจะถ่ายได้ไม่สะดวกหรือว่าไม่ได้ถ่ายทำเนาะค่ะก็อาจจะ วาง pattern เนาะวาง pattern ก็ไซส์ก็ธรรมดาเป็นเสื้อแขนปล่อยแขนเลยนะคะใส่เป็นตัวในกระจิกระเจาะน่ารักน่ารักนะคะ ก็ให้ถ่ายรูปตัวที่ท่านใส่มา ไว้เป็นตัวอย่างเนาะค่ะ แล้วก็ ตัดตามนี้เลยว่าสันว่าเนาะค่ะแต่เอาไซส์ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงตัวที่ใส่มามันคับไปว่าสันว่าเนาะ ค่ะก็จัดตามเลยนะคะก็ขยายไซส์ เล็กน้อยเพื่อให้คนใส่ใส่สบายขึ้นเนาะค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ มี pattern อยู่แล้วนะคะ pattern ก็ทำไว้เพราะท่านตัดประจำก็จะมี pattern ประจำตัวอยู่แล้ว ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมของลูกค้าเหมือนกันนะคะลูกค้า เอามาทิ้งไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ นึกว่าเขาลืมแล้วดีนะที่ยังเก็บไว้อยู่เนาะค่ะก็เอามาให้ดูเนาะว่ามันอยู่ด้วยกัน พอดีเอาวางอยู่ใกล้ๆกันเนาะค่ะก็เลย เอามาโชว์สักหน่อย2 ปีที่แล้วเนาะค่ะก็ยังเป็นชิ้นส่วนอยู่ เพราะว่าลูกค้า สั่งตัดเสร็จแล้วก็ มีการยุติไปเนาะเพราะว่าเกิดเหตุ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเนาะค่ะ แต่เราก็ยังเก็บไว้ให้อยู่เนาะ เป็นตอนเป็นตอนแล้วนะคะเหลือแต่จะประกอบตัว แต่ตอนนี้ก็ อาจจะหา อย่างอื่นมาเพิ่มเติมมาเสริมเนาะพวกผ้าลูกไม้หรือว่า ตัวอะไหล่เขาเนาะค่ะตอนนี้ก็จะมีเป็นชิ้นๆแบบนี้ ก็เอามาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้อง จะนานแค่ไหนเราก็ยังเก็บไว้ให้อยู่เพราะว่า เผื่อลูกค้าเขา ต้องการเนาะค่ะเขาจำได้เขาจำแม่นเนาะว่าเขาฝากอะไรไว้ที่เรา เราก็ต้องเก็บรักษาอย่างดีเนาะค่ะเป็นผ้าไหมแท้เลยเนาะค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมของไหมของคลั่งนะคะที่ย้อม ค่ะขั้นตอนการเย็บและก็การตัดเนาะค่ะก็ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะค่ะก็จะดูให้ดูได้เล็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง บางทีบางครั้งก็ ทำแบบฟุบฟับฟุบฟับก็จะ ไม่สะดวกเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะค่ะ ขั้นตอนการวางแพทเทิร์นขั้นตอนการเย็บเนาะค่ะเสื้อก็จะไม่มีอะไรมากเจาะรังดุมเนาะค่ะตัดเสร็จแล้ว เจาะรังดุมต่อไหล่ต่อข้างเนาะค่ะ แล้วก็พับวงแขน แต่ถ้าเสื้อแขนเลยก็จะพับวงแขนก่อนแล้วค่อยมาต่อข้าง ใส่ปกก็ไม่ยากนะคะเป็นเสื้อง่ายๆค่ะ เป็นเสื้อง่ายๆเป็นเสื้อคอฮาวายตัวที่ท่านใส่มาเป็นปกเชิ้ตนะคะเราก็มาดัดแปลงตามที่ลูกค้าต้องการเนาะลูกค้าต้องการ ปกฮาวายก็เลยจัดให้เนาะค่ะ นี่ค่ะชิ้นหลังเนาะชิ้นหลังก็จะประมาณนี้ก็เล่นลูกเล่นหน่อยเพราะว่าท่านเป็นคนตัวสูงเนาะค่ะ ก็อาจจะไม่พอ ความยาวจะไม่พอก็เลยเล่นด้วยการต่อ บ่า ด้านบนเนาะบ่าหน้าบ่าหลัง ด้านล่างก็ให้เป็นผืนเนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็มารีดเนาะค่ะรีดให้เรียบร้อยอาจจะเป็นงานที่ คั่นเวลาก็ว่าได้นะคะเพราะว่า ช่วงนี้ มัน เป็นอะไรที่ฉุกละหุกเนาะค่ะบางทีก็ ไม่สะดวกเนาะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะค่ะพี่น้อง เราก็จะมารีดเตรียมไว้ให้เนาะค่ะพอเสร็จแล้ว ปกฮาวาย ยายเทพก็เคยทำคลิปไว้แล้วเนาะค่ะหรือ อยากจะดูใหม่ก็เดี๋ยวรอโอกาสต่อไปเนาะค่ะเพราะว่า จำได้ว่าเคยทำไว้หลายคลิปแล้วนะคะวิธีเข้าปก หรือว่า ทำเสื้อปกฮาวายเนาะค่ะ ปกฮาวายจะมีลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ คล้ายๆปกสูท ฮาวายเทเลอร์นั่นแหละค่ะก็ปกเดียวกันเนาะแล้วแต่ทรวดทรงองค์เอวว่า จะ เอาทรงแบบไหน เอาคอลึกเอาคอตื้นเอากระดุมน้อยกระดุมมากก็แล้วแต่กระดุมส่วนใหญ่จะเป็น4 เม็ดนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นสูทก็ปกก็จะแบะลงมาลึกหน่อยก็จะเป็นกระดุม2 เม็ดหรือเม็ดเดียวแล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่ชอบ มันสามารถดัดแปลงได้นะคะ ถ้าเป็นสูทก็เปลี่ยนจากแขนสั้นเป็นแขนยาวนะคะ ทรงปกทรงอะไรก็ คงเดิมแต่อาจจะดัดแปลงตรงปกหน้านะคะสาบหน้าให้เขา ไปตามความต้องการของคนใส่เนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน วันนี้เอาง่ายๆมาให้ชมนะคะ เป็นงานตัดที่ดัดแปลงจากผ้าเช็ดหน้านะคะ ผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่ แต่เราเอามาดัดแปลงเป็นเสื้อก็ได้1ตัวนะคะ แต่จะใช้หลายชิ้นหน่อยเนาะ จะใช้อยู่ที่ประมาณ4ชิ้นนะคะ ก็จะมีตะเข็บต่อ ที่บ่าหลังบ่าหน้านะคะ ก็จะมีต่อเหมือนกัน แต่สองข้างต้องให้เหมือนกันเนาะค่ะ ซ้ายขวา โดยเฉพาะชิ้นหน้าเนาะ โดยเฉพาะชิ้นหน้าต้องให้เขาได้ระดับกัน แต่เวลาวางแพทเทิร์นเราวางทีเดียวมันก็ย่อมเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ มีเสื้อตัวหนึ่งที่ยายเทพใส่เป็นผ้าลินินเนาะค่ะ ใส่ไปงานแต่งหลาน โอ้ มีแต่คนถามว่าเสื้อตัวนี้ต้องราคาเป็นพันแน่เลย ว่าสันว่ายายเทพก็ยังงง เพราะว่ายายเทพเอาเศษผ้า ซื้อมาเผื่อลูกค้านั่นแหละ ซื้อมาให้ลูกค้าไม่ใช่ซื้อมาเผื่อ แต่ทีนี้เราซื้อเผื่อเราด้วย มันก็เลยเหลือ พอเหลือทีนี้ก็ตัดเสื้อตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเนาะค่ะ แต่ก่อนผอมเนาะ ใส่ไปงานแต่งหลานสาว โอ้ มีแต่คนทักชาวบ้านทักใหญ่เลย เสื้อสวยดูดี ตัวนี้ต้องราคาเป็นพันแน่เลย ว่าสันว่า เทพก็นึกในใจเนาะค่ะ ยายเทพก็นึกในใจ โอ้ย <chuckles> ค่อยเอาเศษผ้ามาตัด <chuckles> ผ้าที่เหลือเนาะค่ะ ผ้าเหลือจากที่ตัดให้ลูกค้าเสร็จแล้ว หมายความว่า ผ้าที่เราไปซื้อให้ลูกค้านั่นแหละ แต่ว่าเราซื้อเผื่อ มันก็เลยได้เสื้อของ พอเวลาเราไปซื้อมันก็จะเห็นผ้ามันสวยเนาะ เราก็อดไม่ได้ที่จะอยากได้เนาะ เราก็เลยซื้อเผื่อของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าไปเอาผ้าลูกค้ามาตัดเนาะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะ ชายหรือว่าตรงที่ต่อเราก็ใช้แบบริมผ้าของเขาเลย เพราะว่าเขาเย็บเล็กมาเนาะค่ะ เราก็จะไม่ไปแตะต้องของเขาเนาะ เราก็ใช้ริมเล็กของเขาเช่นเดิมนั่นแหละ เป็น แทนจากโพงนะคะ ตรง ข้างๆก็จะมีคัดเส้นนิดนึงเพื่อให้ เก็บทรงเล็กน้อยเนาะค่ะ รีดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนเนาะค่ะ ผ้าบางทีบางครั้งเราไม่ได้ใช้งานเราก็เอามาดัดแปลง บางคนก็เอาผ้าแพรวา ที่เอาไว้คลุมไหล่มาตัดก็มีเนาะค่ะ ก็ได้เหมือนกัน แต่มันจะเป็นแบบพวกผ้าไหม หรือว่าเป็นผ้าฝ้ายอย่างเงี้ย บางทีมันสวยๆนะคะ ลูกค้าก็อดไม่ได้ที่จะเอามาตัดเสื้อ เพราะว่าเอาคลุมไหล่บางทีบางครั้งมันก็ไม่ได้คลุมเนาะ รำคาญบางทีลูกค้าบอกนะคะ เอามาตัดเสื้อดีกว่า จะได้ใส่สวยๆว่าสันว่าเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่ชอบแบบไหนก็ว่ากันไปนะคะ นี่ก็เตรียมไว้ให้ลูกค้าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ งานร้านยายเทพนะคะ อันไหนที่ไม่ได้ใช้งาน บางทีผ้าบางทีเก็บจนเก่านะคะ เก็บจนเก่า เก็บดีเกินไป บางครั้งก็ลืมนะคะ ลืมหลายคนบ่น บ่นเนาะค่ะว่าเก็บไว้จนลืมแล้วก็ ผ้าที่คุณยายคุณย่าให้มาเนาะค่ะก็ ลูกค้าก็งัดออกมาเนาะค่ะงัดออกมาให้ ที่ร้านยายเทพตัดเนาะค่ะก็ เป็นประโยชน์นะคะได้ใส่ได้ใช้งานถ้าเก็บไว้ในตู้ก็ไม่ได้ใช้เนาะก็พับอยู่นั่นแหละ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มีข้อซักถามอะไรก็เม้นไว้ใต้คลิปได้นะคะ ติติงได้นะคะติติงได้ ยายเทพก็จะน้อมรับมาปรับปรุงแก้ไขเนาะค่ะ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนเนาะค่ะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุข เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนทั่วหน้านะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็อยู่ดีมีสุขกันทุกคนค่ะสวัสดีนะคะ